เอวันเตสุอัญญมันยังสมมทนียังกร्ทังกระเทนเตสุสักโกเทวราชาจินเตสิอายังเวสันตรมหาราชาเฮียโยชูชกัตสปตวิงอุณนาเทตวาธารเกอาธาสิอิธานินางโกจิหีนปุริโซอุปสังกมิ นวาสัพพะรักขณะสัมพันนังสีละวะติงมัดทิงยาจิตตวาราชานังเอกตังมัดทิงงไรตตวะขัดชัยยะตะโตเอสะอนาโทนิปัจจะอยู่เาไว้ยายนูนาหังพระมนวันเนนันังอุปสังกมิตตวามัดทิ่งยาจิตตวาปารมิกูตังคาหาเปตวากัด สัตยวิสัชฌนียังกตวาปุณตังตัดเซวะทัตตวาอาภามิตามิติตัตมัทัง